มาพี่น้อง มาเบิ่งตั๊กแตนเด้อ บัดนี้เด้อ เอาตั๊กแตนมาแต่นำนางหล้าเด้อ นี่เด้ สิปิดปีกเพิ่น ปิดปีกตั๊กแตน อันนี้ก็สิเด็ด เด็ดอันนี้แหละ เด็ดตีนนี่แหละ สิหมกหม้อ สิเฮ็ดหมกหม้อ เห็ดปวกไก่น้อยนะ ปิดปีกตั๊กแตนขั่ว
ตัวน้อยเด้ซะ
ตัวน้อยปิดปีกซื่อๆ เด็ดอันนี้มันปิดปีกซื่อๆ ตัวน้อยนะพี่น้อง ใส่ขี้ตั๊กแตนก่อนเด้อ ลูกสาวก้านตั๊กแตน
สบายดีเด้อจ้า นี่เด้อค่ะ
เด็ดอันนั้น เด็ดตีนมันออก
โอ้
เจ้าก็เด็ดโลดละ เด็ดใส่อันนั้นนะ ข้อยสิใส่ขี้อันนี้ก็ได้ เจ้าเป็นผู้เด็ดอะนะ นี่เด็ดแบบใด เด็ดตีนอันนี้มันออกแล้ว เดี๋ยวนี้ เอาแต่แบบนี้เลย เออ เด็ดใส่หั่นแหละ เด็ดใส่กระซ้ำนะ ใส่ขี้ตั๊กแตน ตั๊กแตนเขียวยาม โอ้ย เดือน 11 ผู้มันไข่ตั๊กแตนอันนี้ นานไข่เด้ แตนเขียว ขี้หลายตั๊กแตนอันนี้ ต้องใส่ขี้มัน
ว่าสิแล้วบ่มี
เป็นหยังมันสิบ่แล้วล่ะ อันนี้ปิดแต่ปีกออกก็ได้นะ เอ้า เอาปีกใส่ได้นี่ เอาขี้ได้ใส่นี่ โอ้ บ้า มันยายนี่ก็ได้ แมงแคงนี่ ป่น ตั๊กแตนอันนี้แซ่บนี่ แตนนี่แซ่บนะ มันตั๊กแตนนี่แซ่บ ต้องใส่ขี้ดอกอันนั้น ปิดอันนี้นะ แค่นี้ เอิ้นตั๊กแตนลัก เออ เด็ดไปนั่นแหละ เด็ดตีมันออก ดอกมันสิหมกแลง ตั๊กแตนอีเครือ ตัวนี้คะแนนยังได้ตัวใหญ่แน่ คือก่อนเนอะ มีแต่ตัวน้อยๆ เลยบ่จักแนวสิเฮ็ด แคงนี่ก็เท่าหำดอกแมงแคงนี่ก็ได้ ตำป่นใส่เห็ดก็คักอยู่เด้อแมงแคง แมงแคงมันอยู่ในต้นค้อ อยู่ในกกค้อ นางอ้นเพิ่นยังบ่ได้มา ขุดจิหล่อกับนางหล้า แม่หมอนน่ะตาเมฆมานอนก่อน ตาเมฆนอน เอานอนงกๆ มาก็พอดีหลับเลยนะ นอนละแลงซ้ำ จั่งล้างออก นี่แหละมันยาก การตักแตนตัวนี้เพิ่นได้หลาย การสกอนบ่ได้หลาย การให้นางมนต์ก็เลยบ่ได้ ได้น้อยเดียวก็เลยขั่วกินซ้ำ เพิ่นสิพากันเลาะหาเห็ดได้นางนะ นางอ้นกับแม่เจ้า หาเห็ดขุดจิหล่อนำว่าซั่น จิหล่อก็มี จิหล่อนี่เดือนหน้าก็ไข่แล้วจิหล่อนี่ ซ้อนกันแล้ว ฮูสองฮูสองเลยแหละ แมงมัน แมงมันเนี่ยมันอยู่ที่นั่นต้นเขาแต่เก่า แมงมัน แมงม่า แมงม่านี่แซ่บเด้อ แมงม่านี่ ไข่ แมงม่าแม่ไข่นี่ ปิดแต่ปีก ต้องใส่ขี้มัน มันยาก มันตัวน้อย ได้ใหญ่แล้วก็เอาขี้มันออก ได้น้อยปิดแต่ปีกออกพอ มากินแล้วก็ใส่เอา ไม่มีขี้ แต่ยามนี่นะ ข้างหม้อเห็ดได้ในเถียงเพิ่นน่ะ มีไผเบิ่งเลยนะ นึ่งเห็ดไว้อยู่ได้นะ หมอหามเราก็ไปตัดฟืน เอาฟืนใส่ในเตาเมี่ยน นึ่งเห็ดปวก เห็ดปวกบาน แตนน่ะก็แพงนะ บ่ได้มีขายในตลาดนะ บ่เห็นเขาเจ้าได้ก้านมาขาย ตั๊กแตนทางไทยยังมีตั๊กแตนเลี้ยงเนาะ ที่เพิ่นขาย เพิ่นทอดขายน่ะ เพิ่นเลี้ยงอันนั้นนะ ตั๊กแตนเลี้ยงเอา อยู่ลาวผมบ่มีเด้ บ่มีเด้ตั๊กแตนเลี้ยงนะ ธรรมชาติ ไปก้านเอา
กินปลานำบ่
ไปปลา
หัวปลา
แข็งบ่ เห็ด สิเลือกแมงแคงออกต่างหาก ตำป่น ป่นใส่ปลา ป่นใส่ปลาดุกตัวหนึ่ง ไก่นี่ก็ดื้อดื้อ ขึ้นมาแล้วก็ขี้ใส่ แปลกๆ ติดโลด ว่ามันอะไรจิโร่ตัวนี้ มันอันแซ่บเลย ยังมากมีแต่โตอ่อนๆ มีโตแข็ง แต่บ่ทันได้แก่ แต่ยังอ่อน แต่ไม่ไข่ เชื่อ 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 เห็ดปวกไก่น้อยนะขี้คร้านจะเก็บตีนมันในนั่นแหละ มันดอกน้อย ก็สิแล้ว องแบบปิดเอาไว้หันเวลาเอาแล้วก็เด็ดเลยเด็ดเลยโลดนะ เวลาลูกเอาไปจุ่มไปจุ่มนะ เอาไปจุ่มเด้ เด็ดเลยโลด มันก็บ่มีขี้ดินปานใดนี่ก็ได้ ล้างก็ได้
ฮะ
มันบ่มีขี้ดินพอปานใดดอกขี้ดิน
<coughs> ก็สิเด็ดนี่ก็พอดีได้ 8 โมง
ก็เด็ดอยู่แล้วมันบ่แม่นฮอดพุ่นดอกบ่ละอันนั้นเอ้ยมันสิขนาดนั้น ว้าย
อ้าว
เฮ็ดอันนี้ จะน้อยเขาแล้วเนี่ยเขาก็เฮ็ดเด้ข้าวเดียว มันบ่ฮอด 7-8 โมงคือจะเว้าดอก อันนั้นเขาว่าคนขี้คร้านเขาเว้าไว้นั่นนะ เป็นคนดุนะเขาว่าบ่เฮ็ดปานนั้น คันเด็ดตีนเฮ็ดสิเหิงสิจัง ปับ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  มันสิจับไหม บ่แล้วจักเทื่อได้แบบนั้นนะ เพิ่นเฮ็ดอันนั้นเขาว่าเฮ็ดลิ้นอันนั้นนะ คันคนเฮ็ดอีหลีเนี่ยเขาสิเฮ็ดปับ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  ข้าวเดียว สำเร็จตีนเฮ็ดอันนั้น เขาจับเทื่อที่สามเทื่อที่สี่เลยบิดถิ่ม บิดถิ่ม นั่นน่ะโลดมันบ่ได้ยากที่เฮ็ดมันจะแก่ นอนนะ ปลาโตผู้ละเต็มอยู่บ่ไล่ได้ได้ได้ เชื่อเชื่อเชื่อ สับลาบอยู่ โพดละ ไก่นี่ดื้อก็ดื้อแท้ๆ เลี้ยงไก่ก็ยากไก่ บ่เลี้ยงเขาจะเลี้ยงเลี้ยงแล้วก็เอาโซ่
11 ละ
เอาคลิปนี้ก็แม่หมอนลาเด้อพี่น้องเด้อ ได้อันไปเอาตั๊กแตนมานำนางหล้ากับเห็ดปวกไก่น้อย <laughs> มาโอเคบาย